วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ supply มาหนึ่งตัวครับ ก็อันนี้เป็น supply พี เอส ทู พี เอส ทู ก็คือ PlayStation ทู นะ เรียกง่ายๆคือ พี ทู นั่นเอง <coughs> อันนี้ผมเห็นตัว สิบสอง โวลต์ สิบสอง บวก สิบสอง โวลต์ สามสิบสอง แอมป์ ซึ่งก็น่าเอามาใช้ ก็เลยมีความคิดว่าจะใช้ power supply ตัวนี้เป็นแหล่งจ่ายสำหรับเวลาเราซ่อมงานต่างๆ ก็เลยแกะออกมา จริงแล้วก็แกะเก็บไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับเขาดี วันนี้ก็ได้มีโอกาสว่าจะลองเช็คคำสั่ง on ดูว่าคำสั่ง on มัน on อย่างไร ก็เบื้องต้นนะครับผมก็เช็คแล้วนะครับ ก็คำสั่ง on มันจะใช้กับสายไฟเส้นนี้นะครับ ซึ่งออกมากับชุดไฟ ห้า โวลต์ชุดแรกนะครับ ผมก็ได้ทำการวัดก่อนแล้วนะครับ ก็ดูโครงสร้างคร่าวๆนะครับ จะเป็น supply ที่เป็นสอง layer หรือสอง channel นะครับ channel ก็จะมี channel สิบสอง โวลต์ สามสิบสอง แอมป์นะครับ ที่ดูไว้ แล้วก็บวก ห้า โวลต์ สาม แอมป์นะครับ ก็สามารถทำอะไรได้เยอะ ก็ถ้าใครที่มีเครื่องทิ้งๆไว้ก็อย่าเพิ่งทิ้ง supply นะครับ ก็สามารถเอามาแปลงได้ อันนี้เป็นโมเดล เอ พี เอส สองสองหก เอ พี เอส สองสองหก ก็นะครับ ชัดเจนนะ เป็น Sony กับก็โอเค เอ่อ มันจะมีสายพ่วงเส้นนี้นะ ก็แกะไว้จากแกะออกมาจากตัวเครื่องไว้จะดีมากนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปจ้ำอะไรข้างใน อันนี้จะเป็นไฟ ห้า โวลต์กับตัวคลิป on นะครับ ตัว on คำสั่ง on supply ส่วนอีกชุดหนึ่งคือเป็น สิบสอง โวลต์จะออกจากตัวโมดูลข้างหลังครับผมก็ได้ทำการทำไว้แล้วเบื้องต้นนะนี่ครับ เป็นตัวนี้ซึ่งถอดจากบอร์ด ถอดจากบอร์ดออกมาแล้วทำการเหมือนโมไว้เรียบร้อยนะครับ ใส่ อีพ็อกซี่ไว้สำหรับ plug in ลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับ คราวนี้ก็มันก็ยังเป็นสามารถย้ายซ้ายย้ายขวาได้ก็ต้องระวัง ส่วนที่เช็คแล้วเบื้องต้นนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นลบ เดี๋ยวผมวัด confirm อีกทีแล้วกันเนาะ เพื่อได้ไป สำหรับคนที่ดูวิดีโอด้วยกันก็ได้ไปพร้อมกันนะครับอันนี้ผมก็วัด วัดเช็คแล้วนะครับก็เป็น อันนี้จะเป็นขั้วลบเราก็เขียนไว้เลยลบ นี่ก็เขียนไว้บวก ตรงนี้จะเป็น V สิบสองโวลต์นะฮะ โอ้ได้เยอะมากเลยนะสามสิบสองแอมป์ ก็ทำอะไรได้เยอะสามสิบแอมป์ คือ supply พวกนี้ถ้าเกิดว่าเครื่องเสียเนี่ยเครื่องตัวเครื่องเขาเสียเองเนี่ย supply มันก็จะไม่มีประโยชน์แหละเพราะว่าเขา ออกแบบมาเฉพาะงานอยู่แล้วครับก็มันก็จะไม่มีประโยชน์ถ้าเกิดว่าตัวเครื่องเสียแล้วก็ทิ้งทั้งเครื่องไปเราก็เลยแกะ supply มาใช้ ในงานอื่น แล้วก็เช็คครั้งต่อไปเอ้ยเช็ค อย่างต่อไปก็คือเช็คเส้นนี้นะครับก็ด้วยใช้ทักษะในการความเป็นช่างนะ ทักษะความเป็นช่างก็ คิดง่ายๆนะครับคือ ถ้าเอาสายไฟตัวนี้ลงไปที่บอร์ดหลักใช่ไหมครับมันก็ต้องมี ground ไปด้วย ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นสายไฟเส้นเดียวที่ลง ลงไปในบอร์ดหลักนะครับบอร์ดสตาร์ทเพราะฉะนั้นในกลุ่มสายไฟ สี่เส้นห้าเส้นตรงนี้ จะต้องมีเส้นหนึ่งหรือสองเส้นที่เป็น ground เพราะนั้นเราก็ต้องแยกของเขาออกมาก่อน อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการ มาก่อนนะครับจะเขียนบนนี้เลย เพื่อให้ง่ายนะครับก็ถ้ามันมีทั้งหมด ห้าเส้นนะครับแล้วก็จะเขียนไว้เลยห้าจุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนาะง่ายครับแล้วก็เราก็จะ mark ไว้ว่า แบบนี้นะครับเป็นขีดแรก อ่าโอเคนะครับแถบนี้เป็นขีดแรกคือเป็นแถบนี้เลย นี่ผม mark ผมยังไม่รู้เลยนะว่าเส้นที่ผม mark นี่คือเป็นอะไร อ่ะโอเค เราได้มาห้าเส้นนะครับเราก็แยกส่วนที่เป็น port ground ทิ้งก่อน ก็ตั้งคูณหนึ่งหรือว่าตั้งโอห์มหรือตั้งอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรารู้ว่าวัดแล้วมันช็อต อ่ะโอเค จิ้มที่กาวนะครับข้างหนึ่งแล้วก็หา อันนี้ไม่ใช่อันนี้มีค่าโอห์ม ถ้ามีค่าโอห์มขึ้นนะ ถ้ามีค่าโอห์มขึ้นนะครับ อันนี้ควร รู้เลยว่ามันคือ ลายไฟ นะครับจำไว้เลยนะฮะถ้ามีค่าโอห์มขึ้นนะครับค่าโอห์ม มันคือลายไฟแน่แต่เราไม่รู้ว่าไฟอะไร แต่โจทย์ครั้งนี้เราต้องหากาวออกมาจากตัว เส้นห้าเส้นนี้ก่อน เพราะนั้นเราหากาวนะครับ ก็ต้อง ให้มันขึ้นศูนย์โอห์ม อ่าโอเค ขาที่หนึ่งไม่ใช่ ขาที่สองไม่ใช่ ขาที่สามใช่นะครับ ขาที่สี่ใช่ ก็แยกมาเลย อย่างนี้ อย่างนี้ ปืดลงมาเลยนะครับ แล้วเขียนสัญลักษณ์กาวไว้ ง่าย ที่เหลือก็จะเหลือ สามเส้นแล้วนะครับ ซึ่งง่าย สามเส้นนี้ง่ายมากนะครับ เพราะว่าตะกะ ก่อนที่เราจะมาไล่เรา ได้เห็นว่ามันมีไฟสองชุดนะครับ จะมีห้าโวลต์ชุดหนึ่งแล้วก็สิบสองโวลต์ ซึ่ง power supply ตัวนี้ มีจุดปลั๊ก แค่สองจุดคือมีปลั๊กนี้ปลั๊กแบบ pin เสียบกับปลั๊กแบบ อ่า connector ตัวใหญ่ตัวนี้ เพราะนั้น อันนี้ ปลั๊กสิบสองโวลต์เราเจอแล้วนะครับ เพราะว่าเป็น power หลัก สิบสองโวลต์ คราวนี้ อีกสามปลั๊กที่หายที่เราเจอเนี่ยแล้วเราไม่รู้เนี่ยนะครับ เราก็อนุมานได้เลยว่า ห้าโวลต์จะต้องเป็น ปลั๊กคู่นี้ แต่ ได้เพียงได้แค่คิดนะครับ เพราะว่าเราต้องทดสอบ โอเค เราจ่าย แรงดันเข้านะครับ เป็นไฟ เอ ซี ซึ่งผมได้ทำโหลดไว้แล้ว ทำชุดโหลดก็คือการช็อตนั่นแหละ ถ้าใครอยากรู้ว่าชุดโหลดการช็อตหรือ load lamp หรืออะไรสักอย่างก็ไปค้นดูใน channel ผมนะ ผมทำไว้ให้ดูแล้ว โอเคผมใส่ตรงนี้ปั๊บแล้วผมก็เปิด เห็นไหมก่อนหน้านี้จะมีไฟแวบแดงๆ ถ้าดูไม่ทันก็ไปย้อนดู อ่ะโอเคผม เปิด power แล้ว คราวนี้ผมก็จะตั้งย่านเป็น ดี ซี วี วี ดี ซี นะครับ แล้วก็ตรวจหาไฟ ห้าโวลต์ เพื่อ confirm ว่าไอ้ชุด สองขานี้เป็น ห้าโวลต์จริงไหม ผมเสียบ จิ้มกาแรกเลย อ่ะ ชัดเจนครับ ขึ้น ห้าโวลต์ มองไม่ค่อยเห็นถ้าซูมมาใกล้ โอเค เดี๋ยวผมจะ อ่ะเอางี้แล้วกันเนาะ อ่ะ โอเค เห็น ผมจิ้มแล้ว คู่แรก ขาแรก ต้องบอกขาแรก ห้าโวลต์ เห็นไหมครับ ขาที่สอง ห้าโวลต์ นะครับ เพราะฉะนั้น ไฟลงบอร์ดสตาร์ทชุดแรกนะครับ ก็เรารู้แล้ว สองขั้วนี้คือ ห้าโวลต์ เพราะฉะนั้น การรู้แค่ ห้าโวลต์ ก็ยังไม่ได้จบแค่รู้ว่า ห้าโวลต์ เราควรที่จะเช็ค confirm ว่า ห้าโวลต์ ที่มาทั้งสองเส้นนี้เป็น ห้าโวลต์ ที่ เป็นลายเดียวกัน การ confirm ง่ายๆ อย่างเช่น สองเส้นนี้นะครับ เราก็ ปรับตั้งย่านโอห์มแล้วก็วัดช็อตนะครับ ถ้าสองเส้นนี้มันช็อตหากันก็แสดงว่ามันเป็น ออกมาจาก layer เดียวกัน เพื่อ confirm ฮะ บางทีมันเป็นห้าโวลต์แยกสองชุด นี่แล้วก็ confirm
ฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์เปิดไม่ออกนี่พอดูได้ไหม
เห็นไหมครับ อันนี้คือ confirm นะฮะ ว่ามันคือ layer เดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ เราโยงได้เลยนะครับ ว่ามันเป็นชุดเดียวกัน ก็เขียนบวกห้าโวลต์เลย เมื่อสักครู่ผมดูเพจแล้วเนี่ยบวกห้าโวลต์มันได้ สาม แอมป์ ก็ถือว่าเยอะนะ สาม แอมป์ก็ขับอะไรได้เยอะ เสร็จแล้วเราก็เหลือโจทย์แค่ตัวเดียวคือพอร์ตที่เหลือขาเดียวนะครับ คราวนี้เราต้องวัด ผมเปิด power อีกทีหนึ่ง แล้วคราวนี้ผมจะวัด V วัดแรงดันที่ขาเส้นนี้นะครับ ที่พอร์ตนี้หรือขาสุดท้าย ผมวัดแล้วไม่ออกนะครับ ไม่ไม่ไม่มีออกเลยนะครับ ครับ ไม่มีออก ซึ่งถ้าไม่มีออกเนี่ย มันจะการ on เนี่ย มันจะตรงข้ามกับ power supply ที่ทุกคนจะเข้าใจว่าจะต้องปล่อย V V เอ่อ V sub หรือ V V power on อะไรต่างๆที่ออกมาเนี่ย มันจะต้องมีไฟออกมาใช่ไหม ถ้าไม่ สาม โวลต์ก็ ห้า โวลต์หรือ สี่จุดเจ็ด อะไรต่างๆ แต่วัดตรงนี้ไม่มีเลยก็แสดงว่า supply ตัวนี้นะครับคำสั่ง on จะต้องเป็นคำสั่ง ศูนย์ คำสั่ง ศูนย์ หรือ หนึ่ง นะฮะ ก็ถ้าเป็น power supply ที่ปล่อยไฟ ห้า โวลต์มาคำสั่งจะต้องเป็น ศูนย์ ใช่ไหมฮะ ก็คือเอา ห้า โวลต์ลงกาวแล้วเป็น ศูนย์ ถึงจะ on ได้ อันนี้ต้องเป็นคำสั่ง หนึ่ง นะครับ ก็คือว่าต้องมีไฟป้อนเข้าไปให้เขา หรือ หรือเป็นตัวที่คุยกับบอร์ดนะครับ คือซึ่งตอนนี้เราไม่รู้ใช่ไหม เพราะว่าเราเราไม่รู้ว่าตัว power supply นี้ทำงานไง เพราะเราก็ไม่ได้เก็บข้างในนะครับ สิ่งที่เราจะทำได้ณตอนนี้ก็คือ เอาไฟป้อนนะครับ เอาไฟป้อนเข้าไปในลายนะครับ เพราะว่าเราวัดไม่เจอ เราวัดไม่เจอว่ามันมีไฟออก ทั้งไฟออกนะครับ เราวัดไม่เจอ เพราะนั้นในเมื่อวัดไม่เจอนะครับการที่จะเอาให้มันลงกาวเนี่ย มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะมันไม่มีไฟออกมา เพราะนั้นเราจะต้องเอาไฟเข้าไปให้เขาลองดูว่ามันจะได้ไหม แต่จริงๆแล้วผมก็ลองมาแล้วล่ะ ก่อนมาทำเอาโอเค แต่ผมลองให้ดูเผื่อไปพร้อมกัน ก็อันนี้ คนนี้ต่อ power on ไว้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยววัด วี ห้า ที่เจอก่อน อ่า วี ห้า โวลต์มานะครับ ตอนนี้ผมผมคิดไว้ว่า ตัวบอร์ดเองเนี่ย จะเอาไฟ ห้า โวลต์ย้อนกลับมาทำให้เป็น อ่า เขาเรียกอะไรบอกเขาย้อนกลับมาเป็นในสถานะ หนึ่งนะครับ คงเข้าใจนะศูนย์กับหนึ่งนะครับ คือหนึ่งเนี่ยคือให้มัน on นะครับศูนย์คือ ให้มันไม่ on โอเค ตอนนี้สถานะมันเป็นศูนย์อยู่ ก็เดี๋ยวผมลองเอา gripper นะครับคีบเลย ซึ่งผมทำ load lamp ไว้แล้วนะครับ โอเคนะ เห็นไหมออก โอเค load lamp ทำงาน แสดงว่า load lamp ทำงานนี่คือมันมีการกระแสจากในเครื่องเนี้ยมันมันมันทำงานมันเลย ไปที่ load lamp นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะเช็คคร่าวๆคือเช็ค สิบสอง โวลต์ก่อนว่าออกไหม เห็นไหมไฟออกอยู่นะครับ สิบเอ็ด โวลต์กว่า แต่ซึ่งตอนนี้มัน มันมี load lamp ซึ่งมันก็จะทำงานไม่เต็มที่ ก็โอเคครับสำหรับ supply ตัวนี้ที่เอามา ใช้ เพราะว่า อยู่กับอยู่เฉยๆ เครื่องมันพัง ก็เอามันมาเป็นประโยชน์ แล้วมันมีชุด protect ที่ดีด้วยนะครับ C capacitor ก็ใหญ่ น่าจะเกิดประโยชน์ได้เยอะก็โอเคครับ ก็ฝากไว้นะฮะสำหรับคนที่แวะผ่านเข้ามาดูนะครับ ถ้าได้ประโยชน์อย่างไรก็ กดแชร์ไปนะครับ โอเค